สวัสดีครับ บัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ยนะครับ วันนี้เราจะมานอนหลังบ้านนะครับ บรรยากาศนะครับ พรุ่งนี้ก็จะกลับ กรุงเทพแล้วนะครับ วันนี้ขอ นอนบรรยากาศหน่อยครับ เอาที่นงที่นอนมานอนเลยนะครับ หลังบ้านนะครับ คอกงัวนะครับ คอกงัว หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ อีกปีหน้านะครับ จะได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ เราก็ต้องลองดูนะครับ เรามานอนแทนงัวนะครับ วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ดูนะครับ บรรยากาศก่อไฟ ที่นอนนะครับ พัดลมพร้อมไฟพร้อม นอนแทนงัวเอาวันนี้ เราหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ดู ดาวตะวันนะครับ บนฟ้า ดาวก็มีนะครับ เดือนนี้เกื้องครับ ครับ เป็นที่นอนลมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ